เดย์ฮะเป็นยังไงครับ love วันนี้มี love scene ไหม
วันนี้ไม่รู้ครับว่ามีหรือเปล่าฮะ
เดี๋ยวได้ข่าวว่าจะมี love scene โหนสลิง
โอ้โห
โหนสลิงใช่ไหม
โหนสลิงมีเล็บ
แล้วกระสอบทรายโหนกระสอบทรายแกอันนี้ต้องติดตามชมนะฮะว่าจะแซ่บแค่ไหนนะครับแต่จริงๆแล้วนะครับเรื่องนี้นี่วันนี้นี่บรรยากาศถ่ายทำนี่ก็ค่อนข้างโอเคเนาะฝนไม่ตกเนาะ
ครับผม
แล้วเป็นยังไงบ้างเพื่อนร่วมงานเราวันนี้ไอ้เจ้าอิดไปไหนวันนี้
เจ้าอิดก็ไปตากแอร์ในห้องฮะ
ไปตากแอร์อยู่ในห้องทิ้งให้เราแบบว่าร้อนอยู่ตรงนี้นะ
ร้อนคนเดียว ร้อนอยู่กับผู้จัด
ร้อนมากครับ เราแบบผู้จัดฮอตจริงๆนะ
ฮอตจริงๆอ่ะฮะ
ที่ไปเปิดเต็นท์เจอหมอนสองใบเนี่ยรู้สึกยังไงในฐานะที่เป็นเดย์เนี่ยรู้สึกยังไงซึ่งแบบเห็นแฟนเราอ่ะไปนอนค้างอ้างแรมกับผู้ชายอื่นเนี่ยแบบเออ มันแซ่บมันแบบยังไงเล่ามาสิ
คือเอาตรงคือมันไม่มีอะไรแต่พี่อ่ะหนักเลย <laughs>
บิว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 
พี่หนักกว่าเด็กนะ
ไม่เพราะเรากำกับเราแบบว่าเราอยู่หน้ามอนิเตอร์เราก็ต้องแบบ inner ไงแล้วปรากฏว่ารูดซิปไปปุ๊บเจอหมอนสองใบเจอเป้อีกหนึ่งใบเจอเครื่องใช้ไม้สอยที่ไม่ใช่ของแฟนเราเนี่ยเรารู้สึกยังไง
มันหยามหน้าเราพี่
มันหยามใช่ไหม
มันหยาม
ยอมไหมเนี่ย
คือแบบเอาเท้าเหยียบขี้หมาเหยียบหน้าผมง่ายกว่า
ใช่ไหม
จริง
ใช่ไหมเราไม่ยอมใช่ไหม
ไม่ยอมฮะ
งั้นเราลุยเลยกันดีกว่า
ไปฮะ
ไปลุย
ไปไหนก่อนเราไปไหน
เอาไปไหนแล้ว
ร้อนอยู่ข้างในนี่แหละ
เอาเหรอ เพราะฉะนั้นจะแซ่บแค่ไหนนะครับอย่าลืมนะครับรับรองได้เลยนะครับซีนนี้เด็ดๆจริงๆนะครับ เอาโอเคครับยังไงก็ติดตามเบื้องหลังนะครับว่า บรรยากาศในการถ่ายทำจะเป็นยังไงแล้วก็อย่าลืมนะครับติดตาม LoveSyndrome รักโคตรๆโหดอย่างมึงนะครับ
ครับผม